แต่มาแรก
ซิดนีย์บาฮามอารีนา
นี่แหละเอามีเสาเดียวด้วย
โอ้โหแม่งเอ้ยบอลอยู่ซ้ายหมดเลย
เออ เรียบร้อยไปก่อนหนึ่งลูกไป
เฮ้ยเอ้าเรียบร้อยจริง
เออ
เฮ้ยแมปมันโอเคอยู่นะมันหลากหลายเลยนะ
บอกว่ามันเป็นโกต่อ
แม่งมีเขียวให้กระโดดอย่างเยอะเฮ้ยเข้า
เอา ไปให้ ไปเลยไปเลย
Damn it โอ้โห
ขวา
เข้าดิเข้า
ไอ้ต้องลูกนี้ต้องเข้าลูกนี้ต้องเข้า Give me a ball bro give me a ball
เออ
give me a ball shit
ไปทางนี้กัน
เฮ้ย golden bonus ball bonus ball
Golden Snitch Golden Snitch อยู่ทางซ้าย
นี่กำลังวิ่งอยู่วิ่งไม่ทัน
เข้าแล้วนะเข้าแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
Three point goal score นะครับผม โอ้โหแม่งยับมากเลยบอกให้8-1ยับมากแล้วนะ
ก็เหมือน เราเมื่อกี้อ่ะ
นี่ถ้าคะแนนแม่งไหลแล้วอะ
ไปเข้า
มันไปพี่
เอ้ย what the hell man
ไปแล้วไปหน้าแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
golden ball
เอาทองเอาทอง
golden ball เจ๊โอ้ย golden ball เจ๊โอ้โห
save
เข้าลูกขาวเข้าโอเค
กระโดดไปกระโดดแล้วมันกระโดดไกลขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยเหี้ยบอลทองเข้าไอ้นะ
Damn it
มีใครสนลูกซ้ายไปละ
ไม่มีใครสนลูกซ้ายกู
ยิงแล้วเอ้า
อัดลูกขวาอยู่ เข้าดิพี่ เกตเลี้ยงเลยส่ง
Golden Snitch อยู่ทางขวา
แล้วหนึ่งกูอยู่ขวา
เฮ้ย
ไปแล้วกูเด็กอีแดบแล้ว
เข้าลูกนี้ต้องเข้าลูกนี้ต้องเข้าเจ๊จะเลี้ยงเอง
ลูกทองไปทางนู้น
มันไม่มีใครเฝ้าโกแล้วอ่ะ มันสติแตกกันแล้วอ่ะ
โอ้ย
เกือบเข้าเยี่ยลูกทอง
อุ้ย ไอ้เหี้ยเข้าทางแม่ง
เอา damn it
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าให้ลูกทองเข้าลูกทองจบไปนะลูกทองเข้าจบไปนะบอกก่อนนะ
เอาลูกทองเอ้ยลูกทองเกือบเข้า จริง
ลูกทองไปทางนู้นแล้วลูกทอง
มาเลยเดี๋ยวเป็นโกให้ ไอ้เหี้ยลูกทองสองลูก
เจยิงอยู่เข้าแล้วหนึ่ง
เออรีมิก
เข้าอีกสอง
เออ
อย่าเละเทะ
รีมิก
ไอ้เหี้ย
ของลูก
อยากให้พระปอนได้มาเห็นเหตุการณ์นี้จริง
มาปอด
ๆนั่นน่ะตึม
ดูรีวิว
กันหนึ่งรูปให้เขา ดูหน่อย
เออ โอเรตนิช คลิปนี้จะไปรีมิกซ์บน YouTube นะครับผม
<laughs>
<laughs>